สวัสดีปีใหม่ลุงพร้อม โอ้นะครับมาด้วยความแจ่มใสหัวใจสดชื่นครับลุงพร้อมครับยิ่งเมื่อเช้าได้รับทราบข่าวของนครพนมแล้วยิ่งสดชื่น <laughs> ครับผมต้อง ตื่นเต้นเลยนะเมื่อวานสรยุทธ์ก็พูดนะลุงพร้อม เรื่องเล่าเช้านี้นะมาที่ข่าวการศึกษานะครับอ้าวข่าวดีสำหรับรุ่นน้องๆที่ต้องการเดินทางสู่สายผู้บริหารนะครับตอนนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้มีหนังสือด่วนที่สุดนะครับประกาศแล้วนะครับสำหรับการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับสังกัดสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็จะมีการประกาศรับสมัครนะครับภายในวันที่ สิบเก้า มกราคมและก็จะรับสมัครคัดเลือกนะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับซึ่งการประเมินก็จะมีกลุ่มทั่วไปและกลุ่มประสบการณ์นะครับมารายละเอียดต่างๆมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด หน้าด้วยกันนะครับ น้องๆก็เข้าไปดูที่เว็บการศึกษาหรือไปดูที่ Facebook ของเจริญพรคำจารย์ได้เลยนะครับลิงก์มาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินสู่สายงานผู้บริหารสถานศึกษานะครับ มาที่สพปนครพนมเขตหนึ่งนะครับท่านมารุตอุปนิสากรนะครับแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการทุกโรงเรียนนะครับในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับโครงการ สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษานะครับตั้งแต่ระดับอนุบาล จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานงบเงินอุดหนุนภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นสพปนครพนมเขตหนึ่งได้จัดส่ง บัญชีรายละเอียดการจัดสรรเรียบร้อยแล้วนะครับโรงเรียนใดได้งบจัดสรรเท่าไหร่ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของสพปนครพนมเขตหนึ่งมาที่ท่านผู้อำนวยการวัชโรจน์ชัยพิเดชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง แจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนตามคำสั่งที่แนบซึ่งสพปนครพนมเขตสองจะดำเนินการขับเคลื่อน นโยบายสู่การปฏิบัติและจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม มกราคมที่โรงแรม พักพิงอิงโขงนะครับเพราะนั้นคุณครูท่านผู้บริหารที่มีรายชื่อ ก็เตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติและจัดทำแผนปฏิบัติการนะครับงานผูกพัทธสีมาลุงพร้อมครับวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการทำบุญ ไปแต่ละวันนะครับก็มีสาธุชนญาติโยมนะครับมาทำบุญมิขาดสายลุงพร้อมเมื่อคืนพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้จะเป็นสำคัญนะครับในช่วงระหว่างเวลา สิบสามนาฬิกานะครับจะมีการยกช่อฟ้านะครับโดยท่านวัชโรจน์ชัยพิเดชผู้อำนวยการสพปนครพนมเขตสอง พร้อมท่านผู้บริหารนะครับก็เรียนเชิญท่านผู้บริหารในเขตสองนะครับมาร่วมยกช่อฟ้ากับผอ.เขตพื้นที่ของเราและจากนั้นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาก็จะมีการประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิตโดยพระท่านสุภชัยโพสุและคณะนะครับเรียนเชิญนะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ววันนี้นะครับหกมกราคมนะครับท่านผู้บริการสุริยาคสาวงศ์นายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอศรีสงครามนะครับเรียนเชิญท่านผู้บริหารในอำเภอศรีสงครามประชุมจัดงานวันครูนะครับเวลา เก้านาฬิกานะครับที่โรงเรียนบ้านปากอูนปากอูนพดุงวิทย์งานนี้ท่านวัชโรจน์ชัยประดิษฐ์ก็จะเดินทางมาร่วมประชุมด้วยท่านประวิตรศรีสมยานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนก่อนะครับนายกสมาคมผู้บริหารประถมศึกษาจังหวัดนครพนมบอกว่าทางท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่นะครับมีข้อราชการที่จะปรึกษาหารือการจัดงานวันครูวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาที่ห้องประชุมไทยเยาะ โรงเรียนอุเทนพัฒนาของท่านผอ.สมพงษ์อุมวันนะครับเช้าประชุมที่ศรีสงครามบ่ายก็ประชุมที่ท่าอุเทนนะครับแจ้งข่าวมรณานุสตินะครับจากท่านดรภูริพลโสดาศรีรองผู้อำนวยการสพปนครพนมเขตสอง เนื่องด้วยนะครับท่านบัลลังก์มัคควินนะครับอดีตรองผู้อำนวยการสพปนครพนมเขตสองนะครับได้ถึงแก่กรรมลงตั้งแต่วันที่สี่มกราคมนะครับที่อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร ก็เรียนเชิญท่านที่รักนะครับร่วมบำเพ็ญกุศลศพ ของท่านรองบัลลังก์นะครับที่อำเภอส่องดาวและก็จะมีการชาปนกิจศพนะครับในวันพฤหัสบดีที่แปดมกราคม เวลา สิบห้านาฬิกานะครับที่วัดป่าโนนสะอาด อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครนะครับปิดท้ายข่าววันนี้ท่านปรีชาจิรพัฒน์พงศกรนะครับแจ้งข่าวด่วนมานะฮะผู้ในการโรงเรียนสุนทรวิจิตรวันนี้วันนี้โอ้โหน่าไปชมไปเชียร์นะครับจะมีการแข่งสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะนะครับชิงถ้วยพระราชทานนะครับโอ้ที่วัดมหาธาตุนะครับระดับประถมนี่แจ้งรายชื่อมาแล้วนะครับทั้งหมดยี่สิบเอ็ดทีมเอายังไงก็ไปชมไปเชียร์กันครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
รองทวัฒน์เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ลูกหลานก็ไปชิงเอากันแล้วกัน ในช่วงของ ห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูครับสนับสนุน